ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาคาดการณ์นะครับผม Epic แล้วก็ Player of the Week นะครับผม นะฮะ Epic แล้วก็ Player of the Week Epic 3 ทีมล่าสุดที่ผ่านมาก็คือสเปอร์มาดริดแล้วก็ ยูเวนตุสที่ผ่านมานะครับผมอาทิตย์นี้ คาดว่า นะครับผมมันเหลือบาซ่านะเหลือบาซ่าเหลือ AC เหลือบาเยิร์น เหลืออาร์เซนอลไม่เหลือเยอะจังวะ แต่ถ้าดูจากรูปนี้ บาซ่ามีสิทธิ์มานะครับผม บาซ่ามีสิทธิ์ AC มิลานมีสิทธิ์อินเตอร์เหรออินเตอร์เหมือนเป็นชุดเดิมนะ อินเตอร์เหมือนเป็นชุดเดิมนะ นะครับผมอาร์เซนอลก็น่าจะเป็นชุดเดิม นะฮะ อาร์เซนอลชุดเดิมไหม น่าจะชุดเดิม นะฮะ น่าจะชุดเดิมชุดเดิม ใช่อาร์เซนอลไม่น่ามา ที่น่าจะมาจริงๆผมว่า แมนยูก็มีสิทธิ์นะแมนยูก็ยังไม่มานะ แมนยูก็ยังไม่มานะ AC มิลานก็ยังไม่มา ในบางตัว นะครับผมในบางตัวพวกอันเดรปิโลอย่างเงี้ยนะฮะ อันเดรปิโลอย่างเงี้ย แล้วก็เนสต้าอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยังนะ ในชุดนี้ AC มิลานก็มีสิทธิ์มานะฮะก็มีสิทธิ์มา แมนยูอาร์เซนอลก็มีสิทธิ์อินซากิเนี่ยเหมือนจะยังไม่มาด้วยนะอินซากิเนี่ยนะฮะ เอสมาดริดเหรอ มีแค่ฟอร์ลันบ่ บาซ่า นะครับผม บาซ่าแมนยู นะว่ะเอาได้หลายทีมนะชุดนี้ เอาได้หลายทีมนะ แต่คาดว่าน่าจะเป็น AC มิลานเพราะว่าอะไรดีด้านะครับผมเพราะว่าดีด้าคนเดียว ดีด้ากลับมานะครับผมดีด้ากลับมาถ้าเป็นชุดดีด้าก็น่าจะเป็นดีด้า แล้วก็มี เปโรนะครับผมเรปิโลนะฮะแล้วก็มาที่เนสตาหรือไม่ก็อินซากินะครับผมหรือไม่ก็อินซากิ อยู่นี่นะน่าจะเป็นอินซากินะอินซากิ นะฮะดีด้า นะครับผม แล้วก็ อันเดรปิโลถ้าเป็น AC นะน่าจะเป็น AC แหละผมว่าเราลงมาน่าจะเป็นบาซ่า นะน่าจะเป็นบาซ่าชุดนี้บาซ่าน่าจะเป็นนี่นะครับผมนะฮะสตอยคอฟนะสตอยคอฟแล้วก็ บาซ่าเหรอยวนครับมาแล้ว นะบาซ่าเหรอ นั่นริวันโดอ่ะนะสตอยคอฟริวันโด นะฮะสตอยคอฟริวันโด มีใครอีก มีใครอีก เป๊ปกาเดียล่านะครับผมน่าจะประมาณนี้นะมีเป๊ปมีสเตอร์คอฟมีริวันโดถ้าเป็นบาซ่านะ ฮะแมนยูเหรอ อาร์เซนอลก็น่าจะเป็นตัวเดิมแหละริวีร่าถ้าเป็นอาร์เซนอลตัวผมว่าไม่น่ามานะฮะอาร์เซนอลไม่น่ามา ถ้าเป็นแมนยูก็น่าจะเป็นเบคแฮมที่ยังไม่มีรูปมีเออร์วิน แมนยูนะ โอ้โหได้หลายคนเลยแมนยูยังไม่มาเลยไงนะชไมเคิลที่เป็นเวอร์ชัน epic ก็ยังไม่มานะ รูปฟานิสเตอรอยอย่างเงี้ย นะครับผม แต่ส่วนตัวผมนะ AC มิลานนะ AC มิลานรองลงมาเป็นบาซ่านะครับผมนะสองทีมนี้ประมาณนี้สำหรับ epic นะครับผมส่วน feature เนี่ยยกมา5เจ้าจากต่างประเทศนะครับผม ยกมา5รูปจากต่างประเทศนะมีคล้ายๆกันไหม นะมีคล้ายๆกันไหม คล้ายๆกันไหม ยกมา5รูปจากต่างประเทศ นะฮะโอเค มา เรามาดูรูปแรกรูปนี้นะครับผม รูปนี้ตัวเด่นๆ เมสซี่ อะนะเมสซี่เนี่ยมาแน่นอนเพราะว่าอะไร มีทุกรูปเลย มีทุกรูปเลยเมสซี่ นะทุกรูปเลยนะครับผมทุกรูปเลยเราตาโลมาติเนสเนี่ย ต้องเช็ค ต้องเช็คต้องเช็ค นะฮะต้องเช็ค รูป2ไม่มีนะครับผมไม่มีนะฮะ รูปนี้ ก็ไม่มีเราตาโลมาติเนสนะ รูปนี้ ก็ไม่มีนะ มีรูปนี้มีนะครับผมมี2รูป รูปนี้ ไม่มีนะครับผมเราตาโลมี2ว่ะแต่เมสซี่มีทุกรูปเลยเมสซี่มาแล้ว1คาเซมิโร่นะครับผม คาเซมิโร่มาเชื่อดิ คาเซมิโร่มาแน่นอนนะฮะ คาเซมิโร่มาแน่ๆโคนามิน่าจะดึงตรงนี้มาใช้ให้คนเปิด มาแน่นอนคาเซมิโร่นะฮะรูปแรกมี รูป2มีนะครับผมรูป3ก็มี รูป4หาย รูป4หายไปไหนนะไม่ติดได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รูป5มีนะครับผม เมสซี่คาเซมิโร่น่าจะมา2คนนี้นะมา คนที่3เดมเบเล่นะครับผมเดมเบเล่2เดมเบเล่3เดมเบเล่3ว่ะ แล้วก็เดมเบเล่4อ่ะนะครับผม เมสซี่โรนลโดเดมเบเล่นะครับผม3คนที่แบบน่าจะชัวร์ๆนะฮะเบิร์กฮุยนะครับผมเบิร์กฮุย1เบิร์กฮุย1ป่ะ เนี่ย เบิร์กฮุย1ว่ะ อะไรวะเนี่ย แล้วก็เบิร์กฮุย1ไม่น่ามานะครับผมไม่น่ามานะมี2ไม่น่ามานะฮะไม่น่ามาโอเค กวานาโดนะครับผมกวานาโด ไม่มีนะ นะ คือแต่รูปมันค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะ นะ ซึ่งดูอย่างนี้มันดูง่ายเพราะว่าถ้าตัวไหนที่ทุกคนหยิบมาเนี่ยมันมีโอกาสมาค่อนข้างสูงนะแบบกวาราโดอย่างเงี้ยถ้ามี1เนี่ยมันก็ยากนะนี่ก็ไม่มีนะ กวาราโดมี2ก็ไม่น่ามามี2ตอนนี้ที่น่าจะมาแน่ๆก็มีเมสซี่คาเซมิโร่เดมเบเล่นะฮะเมสซี่คาเซมิโร่เดมเบเล่ที่เหลือก็ ไม่น่าเหมือนกันละ ไม่น่าราฟาซิวาอย่างนี้ก็รูปอื่นไม่มีแน่ๆ นะราฟาซิวาไม่มีแน่ๆ ไม่มีแน่ๆแต่ที่เห็นตรงนี้ก็คือ ดีเทนเดอร์สันนะครับผม ดีเทนเดอร์สันเหมือนมีหลายรูปอยู่นะ ฮะรูปนี้มีไหมดีเทนเดอร์สัน มีไหมไม่มีนะครับผม รูปนี้ดีเทนเดอร์สัน2นะฮะดีเทนเดอร์สัน2ดีเทนเดอร์สัน3แล้วก็ดีเทนเดอร์สัน4อ่ะนะครับผมมี4เลยนะฮะตอนนี้ที่ชัวร์ก็เมสซี่คาเซมิโร่ เดมเบเล่แล้วก็ดีเทนเดอร์สันนะครับผมมาคนต่อไปเอาใครดีนะ รูปแรกนี้น่าจะไม่มีแล้วน่าจะมี4คนนะน่าจะมี4คน4คนนะครับผมรูป2เนี่ยถ้าจะมีก็มีเบรโดซิลวานะเบรโดซิลวาเนี่ย ไม่มีเลยมีรูปเดียวนะมีรูปเดียวเดลิกนะครับผม เดลิกก็ ไม่มี มีมี2ว่ะ2มองว่ามันน้อยไปนะโอกาสมาก็ค่อนข้างน้อยแหละคริสมันนะครับผมคริสมันไม่มีมี2นะคริสมัน3นะครับผมไม่มี3ว่ะแล้วก็มีสิทธิ์นะถ้า3เนี่ย3ก็มีสิทธิ์ค่อนข้างสูงเหมือนนะ ฮะ3ก็มีสิทธิ์ค่อนข้างสูงเหมือนกัน นะฮะมีใครอีกน่าจะหมดแล้วตัวอื่นก็มารูปละตัวนะครับผมรูป3เนี่ยมีฮาเลน ฮาเลน ฮาเลน ไม่มี นะ ฮาเลนไม่มี ในรูปนี้ อัมโซเดวี่ ก็ไม่มี นะครับผมมาอย่างละตัวรูปละตัว นะฮะ ไม่มี รูป4เนี่ยเด่นๆมีเดบรอยนะครับผมมีเควินเดบรอยเดบรอยมี2ก็คือรูปนี้กับรูปนี้นะมี2รูปอื่นจะเป็นฮาเลนจะเป็นเบรโดซิวาไปนะครับผมโอเค นะฮะ ลาตาโรมาติเนสก็ไม่ได้เยอะราบิโอก็รูปเดียวบราฮิมดีอาร์ตก็ถือว่าเด่นนะในอาทิตย์นี้นะฮะเอซีมิลานแต่ก็มีรูปเดียวหรือว่า2รูปเดียวนะครับผมรูปเดียวเจเดียวบาร์ก็คนเดียวนะฮะโอเครูปสุดท้ายมีวินิซิอุสมาแต่ก็มารูปเดียวเหมือนกันนะฮะที่มาทุกรูปมีเมสซี่ครับผม มีเมสซี่ทุกรูปเลยคือโอกาสมาสูงจัด ทำแบบนี้นะคาเซมิโร่มี4รูป นะฮะคาเซมิโร่มี4รูป นะครับผมมี4นะคริสมันก็4นะครับผมคริสมัน3นะฮะคริสมัน3นะครับผมเดมเบเล่4ดีเทนสัน4นะฮะชัวร์ๆแล้วตอนนี้ก็คือเมสซี่คาเซมิโร่เดมเบเล่ดีเทนสันอองตวนคริสมันอ่ะอองตวนคริสมันก็มีสิทธิ์นะครับผมประมาณนี้สำหรับคาดการณ์Player of the Week จากต่างประเทศนะก็เอาหลายๆรูปมารวมกันดูซิว่าตัวไหนที่มีความคิดตรงกันที่หยิบมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมีประมาณ5คน6คนนี่แหละนะประมาณ5คน6คน นะครับผมเมสซี่คาเซมิโร่ดีเทนสัน นะฮะใครอีกหนึ่งคนเมื่อกี้ลืมอีกแล้วต้องดูภาพแรกว่ะนะเพราะนั่นคือชัด เมสซี่คาเซมิโร่เดมเบเล่ดีเทนสันนะครับผม แล้วก็มีคริสมานเพิ่มมานะฮะแล้วก็รูปนี้มีไหม รูปนี้ไม่มีนะฮะไม่มีแล้วก็มีเดบรอยอ่ะมีเดบรอยนะครับผมลาตาโรมาติเนส ก็น่าจะมาแหละเอาจริงๆนะน่าจะมาแหละแต่ที่ชัวร์ก็ 4-5 คนนี่แหละนะเมสซี่คาเซมิโร่เดมเบเล่ดีเทนสันแล้วก็คริสมันนะฮะโอเคประมาณนี้สำหรับคาดการณ์ EPIC แล้วก็Player of the Week นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.